นายกรัฐมนตรีเลี่ยงตอบลาพลเอกประวิตรซบรวมไทยสร้างชาติบอกขอให้อยู่ในบรรยากาศช่วงเวลาแห่งความสุขก่อน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธการตอบคำถามภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเสร็จถึงกรณีความชัดเจนอนาคตทางการเมืองหลังจากที่มีกระแสข่าวเข้าไปลาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อทำงานการเมืองร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรคโดยได้เพียงแต่ทักทายสื่อมวลชนสั้นๆเพียงว่าสวัสดีจ้ะขอให้อยู่ในบรรยากาศช่วงเวลาแห่งความสุขก่อนแล้วกันก่อนที่จะเดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าในทันทีค่ะ ขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและแกนนำกลุ่มสามมิตรกล่าวสั้นๆหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าสรุปแล้วกลุ่มสามมิตรจะตามไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่ว่าตอนนี้เราดูบอลโลกกันอยู่ก่อนที่จะเดินทางกลับในทันทีค่ะ ด้านนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงกรณีที่สำนักข่าวหนึ่งรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นที่เรียบร้อยโดยส่งใบสมัครไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าเอาเป็นว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่ข้อเท็จจริงเป็นการปล่อยข่าวเป็น Fake News ที่ออกมาเท่านั้นทั้งนี้นายพีรพันธ์ยังกล่าวด้วยว่ายังไม่ได้คุยกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องดังกล่าวเลย วิษณุปัดกระแสยุบสภาหลังเอเปกรับหากเกิดกระทบกฎหมายลูกแต่ไม่มีทางตันจัดการเลือกตั้ง นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกระแสข่าวยุบสภาหลังประชุมเอเปกว่าตนไม่เคยได้ยินแต่เคยได้ยินจากที่สื่อพูดกันส่วนหากยุบสภาตอนนี้จะกระทบต่อกฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือไม่นายวิษณุระบุว่าก็พูดกันมาเยอะแล้วมีปัญหาแน่แต่ถึงอย่างไรมันก็ไม่ตันทางนี้นายวิษณุได้กล่าวถึงกระแสข่าวกลุ่มสสพรรคเศรษฐกิจไทยที่ก่อนหน้านี้นะคะเคยถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐในทางกฎหมายจะสามารถกลับมาสังกัดพรรคพลังประชารัฐได้อีกครั้งหรือไม่ว่าตนไม่ทราบข่าวดีว่าเขาจะมาจะไปหรือไม่ไปพูดแล้วเขาไม่ได้มาแล้วจะเกิดความเสียหายส่วนสรุปแล้วเคยขับออกไปแล้วจะรับกลับมานายวิษณุกล่าวว่ามีและเป็นไปได้ขอขมาขอโทษเวลาจะกลับมาก็อ้างเหตุผลเพราะซึ่งถือว่าทำได้ไม่แปลกประหลาดอะไรเคยแม้กระทั่งปรับครม.เอาครม.ออกและนำชุดเก่ากลับมาเป็นครม.ใหม่จึงเกิดคำถามว่าแล้วปรับทำไมค่ะ ครม.เห็นชอบขยายเวลาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วยธุรกิจโรงแรมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน ห้าพัน ล้านบาทค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ว่าที่ประชุมเห็นชอบการปรับหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนในโครงการ Reopen ธุรกิจโรงแรมเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในธุรกิจโรงแรมและในกลุ่มซัพพลายเชนของโรงแรมให้มีเงินทุนสำหรับการดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องหลังเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุมครม.ได้มีการเห็นชอบโครงการนี้ไปแล้ววงเงินรวมทั้งสิ้น ห้าพัน ล้านบาทรวมถึงอนุมัติงบวงเงินอีก สองร้อย ล้านบาทจากงบประจำปีค่ะเพื่อชดเชยต้นทุนเงินให้กับธนาคารออมสินในการดำเนินโครงการดังกล่าวซึ่งในส่วนนี้มีการสิ้นสุดระยะเวลาการรับคำขอสินเชื่อไปแล้วตั้งแต่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทั้งนี้เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นจึงได้ปรับปรุงรายละเอียดและขยายระยะเวลาไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือจนกว่าจะหมดวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทค่ะ ชลน่านมองขาดบิ๊กตู่ซบรวมไทยสร้างชาติคือต้องการสืบทอดอำนาจเป็นกลยุทธ์แยกกันเดินรวมกันตีเชื่อยังไม่กล้ายุบสภา นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไปพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีผลต่อกระแสเพื่อไทยแลนด์สไลด์หรือไม่โดยเชื่อว่าหากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจแบบนั้นคือต้องการสืบทอดอำนาจหากอยู่พรรคเดิมอาจจะมีอุปสรรคจากเสียงตอบรับจากประชาชนหากแยกกันอยู่อาจจะเพื่อความอยู่รอดซึ่งจะเป็นกลยุทธ์แยกกันเดินรวมกันตีก็ได้แต่ในส่วนของพรรคเพื่อไทยได้คำนึงถึงคู่แข่งอยู่เสมอและเตรียมพร้อมพรรคให้มากที่สุดไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นอย่างไรจะมีกลยุทธ์อย่างไรหากพรรคเข้าถึงประชาชนเชื่อว่าจะมีกระแสมากกว่าอย่างอื่นพร้อมมองว่าอาจเป็นกลยุทธ์ในการหาทางลงให้กับพลเอกประยุทธ์เพราะอยู่ในอำนาจได้แค่สองปีเว้นแต่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญค่ะส่วนการยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ขณะนี้ได้ประเมินจากสถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะประเด็นการยุบสภาซึ่งคาดว่ารัฐบาลน่าจะยื้อไปถึงช่วงสิ้นเดือนมกราคมดังนั้นฝ่ายค้านจึงประเมินว่าจะยื่นช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้เพื่อให้สามารถอภิปรายได้ช่วงกลางเดือนมกราคมเพราะหากยื่นช่วงนี้จะกระทบกับวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ที่มองแล้วอาจจะไม่เหมาะสมค่ะ ขณะเดียวกันประเมินว่ารัฐบาลยังไม่พร้อมยุบสภาในช่วงนี้เนื่องจากยังจัดสรรผู้สมัครไม่ลงตัวเพราะการยุบสภาจะต้องเป็นประโยชน์กับฝ่ายรัฐบาลมากที่สุดทั้งนี้ยอมรับว่ากระแสข่าวการแยกกันเดินของพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ที่อาจจะกระทบกับบางพื้นที่เช่นที่ภาคใต้ภาคกลางบางจังหวัดแต่ไม่กระทบภาพใหญ่เพราะกระแสความต้องการของประชาชนตอนนี้ตอบชัดว่าพรรคฝ่ายรัฐบาลกระแสต่ำมากอาจเป็นเหตุผลที่แยกกันอยู่และพรรคเพื่อไทยต้องรู้ตัวเองให้มากที่สุดว่า มีจุดแข็งอะไรเพราะการเลือกตั้งคู่แข่งที่แท้จริงไม่ใช่พรรคการเมืองแต่คือประชาชนดังนั้นพรรคเพื่อไทยต้องเอาชนะใจประชาชนให้ได้ก่อนส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคหลังนายเศรษฐาทวีสินยอมรับว่าตนเองจะอยู่พรรคเพื่อไทยนั้นยังไม่มีการทาบทามให้นายเศรษฐามาเป็นแคนดิเดตอย่างเป็นทางการซึ่งคนทุกคนที่จะมาเป็นแคนดิเดตจะต้องผ่านกระบวนการตามหลักเกณฑ์ที่วางไว้ซึ่งจะเปิดตัวในช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นค่ะคือใกล้จะยุบสภาหรือมีประกาศเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ ด่วนคาร์บอมถล่มแฟลตตำรวจนราธิวาสเจ็บนับสิบรายด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินด่วนลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดคาร์บอมภายในแฟลตตำรวจตรงข้ามโรงเรียนเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสหลังรับแจ้งจึงวิทยุด่วนให้เจ้าหน้าที่เดินทางเข้าตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุทันทีค่ะโดยภายหลังเกิดเหตุพบกลุ่มควันและไฟกำลังลุกไหม้รถยนต์ที่จอดอยู่ด้านในสุดของแฟลตตำรวจโดยรถคันดังกล่าวคาดว่าน่าจะเป็นรถเป้าหมายที่ถูกกลุ่มคนร้ายแอบนำระเบิดมาซุกซ่อนเอาไว้พร้อมกับตั้งเวลาในการจุดชนวนระเบิดซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ระดมรถดับเพลิงฉีดน้ำสกัดกั้นเพื่อไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไปยังแฟลตและบริเวณใกล้เคียงโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเพลิงจึงสงบจากนั้นเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจึงได้เข้าตรวจสอบและเคลียร์พื้นที่โดยรอบซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่ามีการวางระเบิดเพิ่มเติมนอกจากจุดที่เกิดเหตุระเบิดอีกหรือไม่เบื้องต้นมีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งนายทราบชื่อร้อยตำรวจเอกสุทธิรักษ์หลงไหมรองสวปสภ.เมืองนราธิวาสและมีผู้บาดเจ็บกว่าสิบห้ารายค่ะ และล่าสุดนะคะก็มีรายงานว่าพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ระหว่างบินด่วนลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อติดตามความคืบหน้าเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณบ้านพักข้าราชการตำรวจแล้วทั้งนี้มีรายงานว่าพบวัตถุต้องสงสัยสองจุดที่หน้าโรงเรียนอนุบาลนราธิวาสและตลาดบางนาคเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบพื้นที่ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์แล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNN Breaking News